สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Signal Iduna Park นะครับ ในเกม uefachampionsleague ระหว่างดอร์ทมุนด์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาแล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับ ที่เอาชนะไปได้ 3-1 ยอดเยี่ยมมากนะครับ วันนี้ต้องชื่นชมดอร์ทมุนด์ด้วยมาด้วยพลังใจจริงๆ แล้วก็เล่นได้ดีด้วย แต่ด้วยจำนวนสกอร์ที่ผมมองว่ามันต่างกันเกินไป เกมแรกที่ดอร์ทมุนด์ไปพ่ายแพ้ให้กับบาร์เซโลนามาถึง 4 ลูกอ่ะมันหนักเกินไปครับมันหนักเกินไปจริงๆแต่ว่าพยายามที่สุดแล้วนะ แล้วผมมองว่าวันนี้คือสู้สุดตัวแล้วอ่ะสู้สุดๆจริงๆ เท่าที่มีแล้วก็เป็นกิราชีนะครับที่แฮตทริกซัดเข้าใส่ด้วยวันนี้เล่นดีมากครับเกมแรกกิราชีมีโอกาสนะแต่ว่าไม่เฉียบคมพอหูเกมนี้คมกริบเลยนะครับสำหรับตัวของกิราชี ก่อนจะไปว่ากันต่อนะครับผมขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยแล้วก็ สงกรานต์บ้านเราด้วยนะครับยิน มีความสุขทุกคนนะถึงแม้มันจะเลยมาแล้วก็ตามนะแต่ผมมองว่ามันก็ยังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลอยู่นะครับก็ขอให้พี่ทุกท่านนะครับมีความสุขกับครอบครัวแล้วก็มีความสุขทุกๆท่านเลยนะครับในเทศกาลปีใหม่บ้านเรานะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ว่ากันต่อนะครับหลังจากเรื่องของสงกรานต์ผ่านไปนะว่ากันต่อ วันนี้ อย่างผมตอนที่ผมดูอะด้วยความที่เข้าใจว่าบาร์เซโลนาไม่จำเป็นต้องมาเร่งเสียงอะไรเพื่อเปิดเกมรุกเอาประตูคืนแต่บาร์เซโลนาก็ยังคงเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เล่นให้ช้าลงไม่จำเป็นต้องรีบแต่อย่างใดเล่นไปตามเกมของตัวเองแต่ สิ่งหนึ่งที่บาร์เซโลนาวันนี้หายไปคนอาจจะบอกว่าวันนี้บาร์เซโลนาเล่นดูไม่เหมือนบาร์เซโลนาใช่ครับ ใช่เลยแต่เล่นเหมือนเดิมนะคือเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างพยายามทำให้มันเหมือนเดิมแต่ว่าด้วยเกมรุกของดอร์ทมุนด์และที่สำคัญตรงกลางสนามวันนี้ต้อง drop เปรดี้ไปเนื่องด้วยกำศึกมาหนักจริงๆ ขอแวะนิดนึงแล้วกัน บาร์เซโลนานะครับหลังจากที่พักเกมเบรกทีมชาติมาช่วงปลายเดือนมีนา บาร์เซโลนาเป็นทีมหนึ่งที่ผมมองว่าศึกหนักมาก3วันเล่นเกม3วันเล่นเกม3วันเล่น1เกม1เกม1เกมเนี่ยยาวมาจนถึงวันนี้ครับและเดี๋ยวอาทิตย์นี้นะครับวันประมาณวันที่19จะเล่นเกมลาลิก้าอีก1แมตช์และค่อยวนลูปกลับเข้าไปในภาวะดูเหมือนจะปกติก็คือจะมีการพักประมาณอาทิตย์หนึ่งละจะไม่3วันเตะ1แมตช์แล้ว สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือตั้งแต่ปลายเดือนมีนาลากยาวมาจนถึงเนี่ย จะสิ้นเดือนเมษาอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหไม่แทบจะไม่ได้พัก และที่สำคัญอ่ะอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันเป็นช่วงที่ผมมองว่าเป็นการ จะบอกว่าพิสูจน์มันก็ไม่ได้อะผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการดูการทำงานของฟลิกซ์ก็แล้วกันว่าเขาจะจัดการกับปัญหาอย่างนี้ยังไง ผมมองว่ามันเป็นปัญหาครับ แต่ว่าดูแต่ละเกมที่ทำมาครับทำได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการ rotate นักเตะหรือแม้กระทั่งการผสมผสานนะครับ เอาคนนี้ออกคนนี้เข้า แล้วทุกอย่างมันจะดูแล้วมันเป็นระบบครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมด้วยเหมือนกันนะครับ ฝีมือยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับตัวของฟลิกด้วย ย้อนกลับมาในเกมนี้ก็เลยต้องพักเปรดี้ไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเปรดี้ไม่ได้อยู่ในสนาม เราเห็นชัดเลยว่าตรงกลางสนามไม่มีคนเก็บบอลเล่นกับบอลไปกับบอล ภาระทุกอย่างตกและหนักอึ้งไปอยู่ที่ตัวของเดยองเพียงคนเดียวแต่เดยองคนเดียวก็ไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ครับ เดยองเองเก็บบอลได้ก็จริงนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถูกบี้หนักๆก็ออกเหมือนกัน ก็ต้องเสียบอลคืนไปให้กับดอร์ทมุนด์หรือบางทีโดนแย่งโดนบีบโดน press ก็ทำก็มันออกไม่ได้อะมันแก้ press จังหวะเหล่านี้ไม่ได้กราบี้เองที่ลงมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็ไม่ได้คนละสไตล์กับตัวของเบรดี้เลยคนละสไตล์เลยนะครับถามว่ายืนตรงกลางได้ไหมก็ยืนได้แต่ คือมันเก็บบอลไม่ได้เก็บบอลไม่ได้เวลาโดนนักเตะของดอร์ทมุนด์เข้ามาบีบเข้ามา press ก็ต้องคายบอลเร็วพอคายบอลเร็วก็หนึ่งก็เข้ามามีแม่น 2สังเกตเลยฟูลแบ็กทั้งตัวของดราดมาตินในเกมนี้นะครับแล้วก็ตัวของคุนเด้ยังไม่ได้เติมเลย ยังไม่ได้เติมเลยนักเตะของบาร์เซโลนายังไม่ได้ขยับเกมขึ้นมาเลย ปกติเราจะเห็นเกมของบาร์เซโลนาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ครอบครองบอล ผู้เล่นจะค่อยๆขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปแล้วก็ไปขึงเกมแล้วก็ใช้ความเร็ววันนี้ค่อนข้างโดดเดี่ยวนะครับถึงแม้กระทั่งกาบรีเองจะออกบอลได้ไปข้างหน้าได้ไปหาราฟินญาได้ไปหาเลวานได้ไปหาตัวของยามาลได้ก็ตามแต่ มีแค่นี้ครับเติมไม่ทัน พอเติมไม่ทันถูกบีบถูก press ตรงกลางของบาร์เซโลนาเองไม่ได้ขึ้นไป cover บรรดาเกมรุกของบาร์เซโลนาด้วยเกมมันไม่ต่อเนื่องครับมันเหมือนมันขาดตอนพอขาดตอน เกมมันก็ตกเป็นของดอร์ทมุนด์ เป็นแบบนั้นเลยแล้ววันนี้มาดีนะครับดอร์ทมุนด์เองตั้งแต่ต้นเกมและพยายามบุกเข้าใส่ทำเร็วแต่บาร์เซโลนาก็ยังคงประคองได้ดีจนกระทั่งมาเสียจุดโทษนั่นแหละครับ จากจังหวะที่เชสนี่ออกไปแล้วไปรวบปาสกาลกอสนะครับล้มลงไปในกรอบเขตโทษ เรียบร้อยครับคือมันปฏิเสธไม่ได้แล้วก็เป็นจังหวะที่คุนเด้เองนะครับคือวิ่งแล้วพยายามจะขึ้นมาเพื่อเช็คไลน์กับเพื่อนแต่ไม่ทันดอร์ทมุนด์เองนะครับยกบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้แล้วก็นั่นแหละครับหลุดเข้าไปเชสนี่เองออกมาเต็มที่แล้วแต่ว่านั่นแหละครับโดนปาสกาลกอสนั้นแตะหนีไปแล้วก็ไปรวบเป็นจุดโทษและเป็นกิราชีที่ยิงนิ่งเหลือเกิน ยิงนะครับยิงตรงกลางนั่นแหละตรงกลางประตูเลยนะครับเชสนี่เองก็ล้มตัวลงไปเรียบร้อยนะครับ1-0และได้มาเร็วเลยตั้งแต่ครึ่งต้นครึ่งแรกเสียงเชียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นได้ชัดเลยนะครับตัวของอาราโคเองครับต้องทำมือแบบนี้ให้กับบรรดานักเตะเพื่อนร่วมทีมเลยนะดูแล้วสมาธิหรือแม้กระทั่งความลนลานหรือเสียงเชียร์ต่างๆผมว่ามันก็มีผลในเกมนี้ด้วยเหมือนกัน ก็ต้องเบรกเกมบาร์เซโลนาเองก็กลับเข้ามาสู่เกมนะครับพยายามจะหาจังหวะของตัวเองแต่อย่างที่ผมพูดไปพอตรงกลางมันขาดเปรดี้ไปมันไม่มีคนเก็บบอลไม่มีคนรอจังหวะของบาร์ซ่ามันกลายเป็นเหมือนกับว่าพอได้บอลก็ต้องทำเกมรุกพอเกมรุกตัดถูกตัดแล้วบอลกลับมามันก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้มันดูล้ามันดูเหนื่อยและที่สำคัญนะครับบอลไม่สามารถไปถึงรามินยามาลได้เพราะว่ามันไม่มีคนเก็บบอลตรงกลางสนาม รามินยามาลโดดเดี่ยวมากนะครับครึ่งแรกเนี่ยโอกาสในการที่จะคือไม่ต้องไปว่ากันถึงเรื่องทำประตูนะ บอลแต่ละครั้งจะไปถึงยามาลเนี่ยยังยากเลยครับ วันนี้ปิดได้ดีนะสำหรับอันนี้ต้องชื่นชมดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับผมว่าปิดพื้นที่ในการที่จะออกบอลไปหายามาลในช่วงของครึ่งแรกเนี่ยเห็นชัดเลยว่าทำมาได้ดี แต่ประตูที่2ของดอร์ทมุนด์มันไม่มา ครึ่งแรกเนี่ยก็เลยเป็นดอร์ทมุนด์นำบาร์เซโลนาอยู่1-0 เริ่มครึ่งหลังมาสตาร์ทได้ดีอีกแล้ว สตาร์ทครึ่งหลังมาไม่กี่นาทีนะครับดอร์ทมุนด์เองก็ได้ประตูที่2จากจังหวะลูกเตะมุมแล้วก็หม่งย้อนกลับเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นตัวของเกราซี่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็หม่งเข้าไป 2-0 ครับ 2-0 ก็สกอร์รวมเนี่ยคือ2-4แต่นะครับแต่บาร์เซโลนายังดีนะครับที่จังหวะตอบโต้ขึ้นมาได้ลูกสำคัญ ประตูที่บาร์เซโลนาได้มาผมว่าประตูนี้สำคัญมาก ผมว่ามัน drop performance ของดอร์ทมุนด์ไปด้วยคือมันทำให้ดอร์ทมุนด์นั้นช็อตไปเหมือนกัน คือตอนแรกเนี่ยพอนำ 2-0 แล้วประตูที่2ได้มาเร็วตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเวลามันเหลือเยอะมากอีก2ประตูเท่านั้นเองผมว่ามีโอกาส และไม่ใช่ว่าดอร์ทมุนด์เจาะบาร์เซโลนาไม่เข้านะครับมีโอกาสมากมายเลย พอเสียลูกตีไข่แตกให้กับบาร์เซโลนาเราเห็นชัดเลยว่าดอร์ทมุนด์เองก็ช็อตไปเหมือนกันเพราะเป็นจังหวะการทำเข้าประตูตัวเองก็ต้องชมนะครับการเปิดเข้ามาแล้วก็ หลุดเข้าไปของเฟอร์มินโรเปสนะก่อนที่จะเปิดเข้าไปหาเลวานแต่ว่ามีนักเตะของดอร์ทมุนด์เนี่ยบล็อกทางอยู่แต่ว่าสกัดไม่ดีนะครับบอลเข้าประตูไป มันเลยทำให้สกอร์ตอนนี้เป็น5-2ระยะมันก็ห่างเพิ่มขึ้นไปอีก มันทำให้ดอร์ทมุนด์เองต้องหาอีกถึง3ประตูเพื่อกลับเข้าสู่เกมนี้ ยากขึ้นไปอีกครับ ยากขึ้นไปอีกแต่ก็พยายามอยู่นะครับพยายามอยู่แล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือหลังจากผ่านประมาณสักเกือบนาทีที่60นี่แหละฟลิกก็ส่งเปรดี้ลงมา ครั้งนี้แหละครับพอเปรดี้ลงมาทุกอย่างมันเปลี่ยนเลย เราเห็นชัดเลยว่าพอเปรดี้ลงมาครับตรงกลางของบาร์เซโลนา1คือเก็บบอลได้2คือนักเตะของดอร์ทมุนด์ลุมเข้าไปบีบลุมเข้าไป press ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรครับเขาก็หาจังหวะการเล่นแล้วเขาก็ไปต่อได้ของเปรดี้ไม่ว่าจะเป็นจะไปเองก็ไปได้นะครับจะเก็บบอลคืนหลังก็ได้เหมือนกันเข้าเร็วก็ไม่ใช่ว่าเปรดี้จะตื่นนะครับนิ่งมาก และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมมองว่าเปรดี้เองมีการบีบเกมที่ดีด้วยไม่ใช่แค่เป็นคนครอบครองบอลที่ดีแล้วออกบอลคมเท่านั้นแต่การบีบเกมตรงกลางสนามมันทำให้เกมของดอร์ทมุนด์ที่เคยขึ้นง่ายกว่านี้มันขึ้นไม่ง่ายแล้วครับ เปรดี้เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับเวลาที่เขาเข้าไปแย่งเข้าไปฉกบอลเขาทำได้ดีมาก เกมมันเปลี่ยนไปแบบชัดเจนเลยนะครับพอเปรดี้ลงมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเก็บบอลมีจังหวะที่เขา ที่ถูกนักเตะของดอร์ทมุนด์ลุมล้อมหน้ากันประมาณ3คนก็พยายามบีบเปรดี้นะครับให้ออกบอลยากเปรดี้ไม่มีลนลานอะไรเลยครับก็พาบอล เหมือนพาลูกพาหลานเดินไปซื้อขนมพาไปง่ายๆเลยครับก็ค่อยๆเลี้ยงออกมาแล้วก็พอมีจังหวะเขาก็ไปเลยครับ นี่คือเปรดี้ตรงกลางสนาม พอเขาลงมาเนี่ยเกมของดอร์ทมุนด์มันก็ดู drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดคือเกมมันช้าลงทันทีเพราะว่าบาร์เซโลนามีคนเก็บบอลตรงกลางสนามก็คือเปรดี้พอเปรดี้ลงมาทุกอย่างมันเคลียร์เหมือนกัน เคลียร์มากนะครับพอลงมาแล้วเกมมันก็เลยดูช้าลงจนกระทั่งดอร์ทมุนด์เองมาได้ลูกที่3ตั้งประมาณช่วงนาทีที่76แล้วก็เป็นแฮตทริกของกีราชีด้วย คือจังหวะของราโคในการ สกัดจังหวะนี้โอเคบอลมันพุ่งเข้ามาใกล้ตัวเขา แต่ผมว่าเขาก็เลือกช็อตเหมือนกันนะเขาเลือกที่จะแปบอลด้วยเท้าขวานะพยายามจะแปและให้มันออกไปแต่ปรากฏว่ามันใกล้ตัวเกินไป คือความคิดของอาราโคจังหวะนี้ผมว่าดีแล้วนะครับคือมันจะเป็นจังหวะที่เขาเลือกที่จะแปแล้วบอลเดี๋ยวมันจะโด่งแล้วออกไปแต่ด้วยความที่บอลมันแรงครับบอลมันแรงแล้วก็เร็ว มันก็เลยทำไม่ได้เหมือนกับที่เขาคิดมันก็เลยเป็นการตั้งบอลให้กับกีราชีอยู่ตรงนั้นยิงเข้าไป แต่ถ้าเลือกที่จะเตะออกหลังอันนี้ผมว่าก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ดูเหลี่ยมมันอาจจะกลัวผิดก็ได้หรือแม้กระทั่งบอลมาตรงนี้นะครับเราก็เตะย้อนทางไปเลยก็ได้เตะแบบเสียทรงย้อนทางไปเลยก็ได้เหมือนกันแต่อาราโคเองเลือกที่จะพยายามที่จะแปลแล้วให้บอลมันพุ่งออกไป มันก็เลยทำให้จังหวะนี้พอบอลมันเร็วและแรงครับมันคุณ control ไม่อยู่แล้วบอลก็เลยไปเข้าทางกิราชีแล้วก็ได้ประตูที่3มา โอเคแหละ3-1โอกาสมันก็มีนะในนาทีที่76นะครับแต่หลังจากนั้นแหละ ภาพก็ตัดไปตัดมาแป๊บนึงนะครับก็เป็นตัวของจูเรนบานส์ที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับหลุดเข้าไปหลุดเดียวเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ยิงลอดตัวของวอเจกเชสนี่เข้าไป4-1แต่สุดท้ายนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้า คือถ้าไล่มา 4-1 เนี่ยผมว่าตอนช่วงท้ายเกมเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงมีเท่าไหร่ใส่หมดแน่นอนสำหรับตัวของดอร์ทมุนด์ แต่นั่นแหละครับหลังจากที่มีโอกาสแบบนี้แล้วทำไม่ได้ผมว่าพละกำลังของดอร์ทมุนด์เองในการที่ใช้เพื่อเล่นกับบาร์เซโลนาผมว่าใช้เยอะมากนะครับช่วงท้ายเนี่ยดูแล้วเร่งยากเหมือนกัน ยากยากจริงๆนะครับอย่างตอนที่มีจังหวะหลุดขึ้นไปทางด้านขวาเราเห็นเลยนะว่าเขาวิ่งขึ้นไป แล้วเปิดย้อนกลับมาในกรอบเขตโทษอะทั้งที่ผู้เล่นของดอร์ทมุนด์ไปกองกันอยู่หน้าประตูหมดแล้วผมว่าจังหวะนั้นน่ะดูแล้วล้ามากนะครับดูแล้วล้ามากเหงื่อนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเหมือนกับคนอาบน้ำมาใหม่ๆอ่ะเหงื่อโหเหงื่อแบบเหงื่อโซมจริงคือใช้พลังงานในการเล่นในแมตช์นี้ผมว่าหนักมากคือใส่สุดจัดเต็มนั่นแหละ สุดท้ายมันก็เลยผมว่าช่วงท้ายมันหนักมากครับในการที่ก็ดูเหมือนกับล้าเหมือนกันสำหรับตัวของดอร์ทมุนด์ในวันนี้ส่วนยามาลเองก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะครับต้องเอาเอริกาเซียลงมาเพื่อที่จะแบบปิดเกมอ่ะผมมองว่าในเรื่องของปิดเกมเหมือนกันแล้วก็ส่งตัวของฟอรันตอเรสลงมาแล้วก็เอาเฟอร์มินโรเปสกับยามาลออกไปพักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยอีก3วันหลังจากเกมนี้ไปต้องมีเกมลีกอีก3วัน เนี่ยโปรแกรมของบาร์เซโลนาจะเป็นแบบนี้ครับจนถึงเนี่ยวันที่19เหลือเวลาพักอีก3วันก็ต้องเล่นอีกแล้ว ดังนั้นการหมุนเวียนนักเตะต้องผมว่าต้องจัดการให้ดีต้อง balance นักเตะด้วยสำหรับตัวของฟลิกนะก็ทำได้ดีครับทำได้ดีสุดท้ายนะครับก็เป็นดอร์ทมุนด์ที่เอาชนะบาร์เซโลนาไปในเกมนี้คือ3-1ทำให้ผล2นัดนะครับเป็น5-3บาร์เซโลนาก็ผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย หลังจากนี้ครับเหมือนจะได้พักนะเพราะว่า หลังจากเกมวันเสาร์วันที่19ก็จะพักประมาณ7วันแล้วจะไปเล่นเกมลีกและเดี๋ยวก็จะมีโคปาเดลเรรอบชิงชนะเลิศอีกแล้วก็ UEFA Champions League รอบ4ทีมสุดท้ายที่บาร์เซโลนาต้องเล่น โอ้โหผมว่าเวลามันก็จะกลายมาเป็น3วันเล่น1เกม3วันเล่น1เกมอีกสักช่วงหนึ่งอ่ะแต่ว่าไม่ได้ถี่เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ผมว่าถ้าฟลิกผ่านมาได้แล้วบาร์เซโลนาผ่านมาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นหรือวิธีการเล่นหรือฟอร์มการเล่นก็ตามมันไม่ได้ drop ลงเลยนี่คือความยอดเยี่ยมของบาร์เซโลนาที่อยากพูดถึงเหมือนกันแล้ววันนี้ก็ยอดเยี่ยมจริงๆถึงแม้วันนี้จะพ่ายแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ไปแต่ผมมองว่าดอร์ทมุนด์เขามาดีอ่ะมาดีมาด้วยความตั้งใจ แล้วก็เล่นได้แบบที่เขาต้องการแต่อย่างที่บอกไปนะครับแบกมาเยอะมากแบกมาถึง4ประตูและประตูที่เสียให้กับบาร์เซโลนาไป1ประตูวันนี้มันก็เป็นตัวพลิกเกมด้วยเหมือนกันมันทำให้ระยะของสกอร์มันก็ยิ่งห่างออกไปคือไล่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อย คือถ้า2ประตูเนี่ยโอ้โหวันนี้สนุกแน่แต่ว่าโอ้โหมันถึง4ประตูในเกมแรกที่ไปเยือนโอลิมปิก US คุมปันมาอันนั้นก็ไปโดนมาเยอะเหมือนกันพอเกมนี้พอจะมาไล่จริงๆมันก็ไม่ทันเหมือนกันนะ ก็ไม่ทันเหมือนกันครับแต่ว่าก็สู้สุดแล้วและทำได้ดีด้วยสำหรับตัวของดอร์ทมุนด์เองนะเกมรุกเฉียบคมมากวันนี้ไม่ใช้โอกาสเปลืองเลยไม่เหมือนกับ ในวันที่ไปเยือนบาร์เซโลนาอันนั้นมีโอกาสแต่ทำไม่ได้เหมือนกัน แต่วันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมากครับก็ผมมองว่าไปติวไปซ้อมกันมาดีแหละสำหรับดอร์ทมุนด์วันนี้ก็ชื่นชมนะครับชื่นชมส่วนบาร์เซโลนาก็ผ่านเข้ารอบ4ทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า จะเป็นยังไงนะครับในรอบ4ทีมนะ ผมว่าถ้า 4 ทีมแล้วผ่านไปได้ โอ้โห เหลืออีกแค่ 2 ทีมเท่านั้นเอง 2 ทีมก็เป็นแชมป์ นึกออกไหมคือ 2 ทีมก็เป็นแชมป์แล้วนะครับสำหรับบาร์เซโลนาเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ผมว่ามันงวดเข้ามาทุกทีแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นในลาลิก้าเองบอลถ้วยด้วย แล้วก็uefachampionsleague ด้วย จะ ได้ถ้วยกี่ใบนะครับ ได้ถ้วยกี่ใบแล้วจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันแล้วกัน เป็นเกมต่อเกมแบบนี้แหละครับ ก่อนจะจากลากันไปก็เหมือนเดิมนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ Enjoy ครับ